Action
สวัสดีครับ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากมหกรรมวันเยาวชนแห่งชาติปีนี้นะครับ วันนี้เราก็เริ่มมาแวะพักผ่อนที่
ตลาดสามพันนามค่ะ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันว่า สามพันนามมีอะไรกี่พันอย่างตามมา
แล้วตั้งจาก
ยังไง นะครับที่พลาดไม่ที่พลาดที่พลาดไม่ได้เลยนะก็คือเสื้อของฝาก ตอนตัวนี้น่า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 
สั่งได้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา บุกมาถึง หัวหิน หลังจากหลังจากกรุงแตกแล้วก็มาอยู่หัวหินนะครับ แบบนี้ก็เป็นการแต่งตัวแบบวินเทจนะครับ วินเทจนี่ก็คือประมาณว่าสบายสบายแบบย้อนยุคหน่อยๆ โอเค หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันแล้ว เราก็ ชมช่วงที่สองกันในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ